สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เป็นทีมงานจากหลังคา APVC ตาเบเซอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้างานโรงเรียนประชานิเวศฝั่งมัธยมนะคะ มาดูภาพการติดตั้งหลังคาลอนสเปนนะคะ ก็คือรูปแบบของลอนนะมันจะสวยงามนะคะ ก็คือจะเหมาะกับพวกหลังคาวัดโรงเรียนลอนตัวนี้ค่ะจะคล้ายกับลอนกระเบื้องของบ้านเรานะคะ ที่นิยมใช้กันนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือน้ำหนักจะเบากว่าหลังคาก็อาวัสดุอะค่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ อายุการใช้งานก็คือประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเลยนะคะทุกคน โรงเรียนหลังคาวัดคือสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะทางเราก็จะมีช่างที่ติดตั้งหน้างานให้นะคะ หรือจะเป็นวัดหน้างานทางเราก็มีช่างติดตั้งให้นะคะ หรือจะมีแบบทางเราก็มีวิศวกรที่ให้คำแนะนำจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการติดตั้งด้วยนะคะ
งานราชการสำหรับโรงเรียน หากท่านใดสนใจติดตั้งหลังคาบ้าน โรงงาน สถานที่ต่างๆ สอบถามข้อมูลได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างที่เราให้ในวิดีโอได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ